กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทาน สรุปผลการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ปี 2565/66 และเตรียมรับมือฤดูฝน ปี 2566 กรมชลประทานได้วางแผนการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ปี 2565/66 เริ่ม 1 พฤศจิกายน 65 ถึง 30 เมษายน 66 โดยจัดลำดับความสำคัญในการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศเป็นหลัก พร้อมกับบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างรัดกุม ภายใต้นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งปฏิบัติตาม 10 มาตรการรองรับฤดูแล้ง ประจำปี 2565/66 ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติอย่างเคร่งครัด จาก 10 มาตรการรองรับฤดูแล้ง ปี 2565/66 กรมชลประทานได้นำมาสู่ 6 แนวทางปฏิบัติที่ดำเนินการได้อย่างประสบความสำเร็จ จากปริมาณน้ำต้นทุนฤดูแล้งปี 2565/66 ทั้งประเทศที่มีอยู่ 43,740 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถวางแผนการจัดสรรน้ำได้ 27,685 ล้านลูกบาศก์เมตร สำรองไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝน ปี 2566 ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2566 ได้ 16,055 ล้านลูกบาศก์เมตร ผลการจัดสรรน้ำหลังสิ้นสุดฤดูแล้ง มีการใช้น้ำรวมทั้งสิ้น 25,200 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 92 ของแผน ส่งผลให้มีปริมาณน้ำต้นทุนในช่วงต้นฤดูฝน 20,247 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับผลการจัดสรรน้ำฤดูแล้ง ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึง 30 เมษายน 2566 โดยสรุปเป็น 3 ประเด็นดังนี้ สรุปการให้ความช่วยเหลือฤดูแล้ง ปี 2565/66 แบ่งออกเป็น 3 ด้าน ดังนี้ การบริหารจัดการน้ำฤดูฝน ปี 2566 ของกรมชลประทาน สำหรับในช่วงฤดูฝน ปี 2566 นี้ กรมชลประทานได้วางแผนบริหารจัดการน้ำ โดยนำ 12 มาตรการรับมือฤดูฝน ปี 2566 ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ มากำหนดเป็น 6 แนวทางปฏิบัติได้แก่ 1. เก็บกักเต็มประสิทธิภาพ 2. คาดการณ์พื้นที่เสี่ยง 3. หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง 4. ระบบชลประทานเร่งระบาย 5. สแตนบายเครื่องมือเครื่องจักร 6. แจ้งเตือนและประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งให้ทุกภาคส่วนของกรมชลประทาน ปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด เพื่อเตรียมพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างดีที่สุด